สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีสงคราม ภูมิใจนำเสนอ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ครัวเรือนนายบรรดล ไกยศรี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบหก ตำบลบ้านเอื้อง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรดล ไกยศรี เป็นครัวเรือนต้นแบบ ได้ดำเนินการขุดมาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ขนาด สาม ไร่ สัดส่วน สามต่อหนึ่ง มีการปลูกป่าไม้ ห้า ระดับ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ และมีการขุดสระเลี้ยงปลาไว้กิน และแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้าน ภายในแปลงได้ปลูกพืชผักสวนครัว อาทิ มะละกอ มะเขือ มะม่วง มะพร้าวน้ำหอม พริก กล้วย อ้อย อยู่รอบๆสระ มีการปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มเติมคือผักบุ้ง เพื่อไว้กินได้ในทุกฤดู ทำให้ครอบครัวมีการลดรายจ่ายกว่าเดือนละ สามพัน บาท และได้เลี้ยงดูครอบครัว ทำให้เกิดความเป็นอยู่อย่างพอเพียงและยั่งยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีสงคราม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอในวันนี้ ขอบคุณค่ะ